เขียนสิ่งนี้ 30 วินาที แล้วจักรวาลจะให้สิ่งนั้นกับคุณ เคล็ดลับการเขียนสั่งจักรวาล เคล็ดลับ 30 วินาทีนี้นะครับ จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างยิ่งใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ พิมพ์คำนี้มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องใช้พลังจินตนาการของคุณ ขอให้คุณจินตนาการถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ แล้วให้คุณบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะทำให้ความฝันกลายเป็นความจริง ฉันพร้อมใช้ชีวิตในฝันแล้ว เมื่อคุณมีความปรารถนาต้องการ เมื่อคุณจินตนาการ คุณกำลังทำงานร่วมกันกับจักรวาล จักรวาลกับตัวคุณจะทำงานร่วมกัน ขอให้คุณจินตนาการ 30 วินาที ให้คุณเห็นภาพสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ 30 วินาที แล้วให้คุณรู้สึกดีกับชีวิต ให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว และขอให้คุณโอบกอดเวลาอันมหัศจรรย์นี้ ขอให้คุณโอบกอดเวลา 30 วินาทีนี้ ให้คุณรู้สึกดีให้มากที่สุด รู้สึกดี feel good ให้มากที่สุด คีย์สำคัญก็คือก่อนที่คุณจะใช้เทคนิคนี้ คุณจะต้องมีความเชื่อแบบ 100% ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการจะกลายเป็นความจริง ความเชื่อและความศรัทธาจะต้องอยู่ในจิตในใจของคุณ ขอให้คุณมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์และขอให้คุณเชื่อไปเลยว่าสิ่งนั้นเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนจะเขียนประโยคที่คุณต้องการให้บอกว่าประโยคใดก็ตามที่ฉันเขียนในบทความนี้เป็นเรื่องจริง และฉันกำลังใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ เมื่อคุณพูดประโยคนี้นะครับ มันเท่ากับว่าคุณได้บอกกับจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว คุณกำลังกดปุ่มรีเซ็ตจิตใต้สำนึกของคุณ จิตของคุณจะรับรู้ข้อมูลนี้ เพราะคุณกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกของคุณว่า คุณมีความปรารถนาต้องการอันแน่วแน่ และคุณมีความเชื่อและความศรัทธา 100% คุณเชื่อแบบสุดจิตสุดใจ แล้วขอให้คุณนะครับเตรียมกระดาษและเตรียมปากกามา ก่อนที่คุณจะเขียนขอให้คุณตั้งจิตของคุณให้ดี ขอให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ จะเป็นเรื่องรถคันใหม่ก็ได้ จะเป็นเรื่องบ้านใหม่ก็ได้ จะเป็นเรื่องการเลื่อนขั้นก็ได้ จะเป็นเรื่องการเงินก็ได้ คุณจะเขียนเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาต้องการ คุณอาจจะอยากทำธุรกิจใหม่ คุณอาจจะอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น บางคนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย อยากจะสุขภาพดี ขอให้คุณเขียนถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ คีย์สำคัญคือการทำซ้ำๆบ่อยๆทุกวัน ให้คุณเขียนสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ หรือเขียนคำพูดเชิงบวก เขียนคำพูดยืนยัน ถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ คุณต้องการอะไรจงเขียนสิ่งนั้น และประโยคที่คุณจะเขียนนะครับ คุณอย่าใช้คำว่าฉันกำลังจะมีบ้านใหม่ หรือฉันกำลังจะซื้อรถใหม่ อย่าเขียนแบบนั้น ให้เขียนว่าฉันมีรถในฝันแล้ว และฉันมีความสุขกับมัน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฝันของฉันกลายเป็นความจริง ฉันชอบการเดินทางบนท้องถนนด้วยรถคันใหม่นี้ ฉันขอบคุณมากสำหรับชีวิตที่แสนมหัศจรรย์นี้ เมื่อคุณเขียนความปรารถนาของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณจะรับรู้ว่าคุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะมันเป็นประโยคปัจจุบัน จิตใต้สำนึกของคุณจะเชื่อว่าสิ่งที่คุณเขียนเป็นความจริงแล้ว สิ่งที่คุณเขียนคุณได้รับเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะทำงานให้คุณแบบอัตโนมัติ และทันทีที่คุณเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้คุณมีความสุขในปัจจุบัน ขอให้คุณรู้สึกดีกับสิ่งนั้น รู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าคุณกำลังใช้ชีวิตไปกับเรื่องราวนั้น คุณจะเขียนความปรารถนาของคุณเรื่องอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องรถนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้ ยกตัวอย่างเรื่องการเงินนะครับ ให้คุณเขียนว่าไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน เงินรักฉัน และฉันมีเงินเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวัน ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณจักรวาลสำหรับชีวิตดีๆแบบนี้ ฉันมีความสุขมากที่ได้รับเงินทุกวัน คีย์สำคัญก็คือ ทันทีที่คุณเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณใช้เวลาดื่มด่ำกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเขียนเป็นความจริงแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนี้ แล้วคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ให้คุณเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ให้คุณรู้สึกดีกับชีวิตของคุณ 30 วินาที แล้ว 30 วินาทีนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ และขอให้คุณหยิบกระดาษที่เขียนมาอ่านวันละ 30 วินาที และรู้สึกได้รับแล้วมีแล้ว ให้คุณหยิบกระดาษที่คุณเขียนมาอ่านวันละ 30 วินาที แต่คุณอย่าอ่านอย่างเดียว ให้คุณรู้สึกด้วยว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สิ่งที่คุณเขียนมันทรงพลังมาก และอารมณ์ความรู้สึกของคุณทรงพลังมากกว่า คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณได้รับแล้ว คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีแล้ว แล้วจิตของคุณจะทำงานให้คุณ จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานร่วมกันกับจักรวาล มันจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นความจริง มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้ติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ความเชื่อของคุณจะเปลี่ยนไป พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตาม ขอให้คุณเขียนสั่งจักรวาล ขอให้คุณเขียนสั่งจิตตัวเอง แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ